น็อกมันน็อกมันน็อกมันน็อก
สวยสวยสวย
ตีใหม่ตีใหม่นะระวังมันมีอะไรตี
ใช่ใช่มันโดนที่ใหม่ยิง
โอ้ยเฮียตายยากตายเย็นที่หายเลยสัส เกาะสามยิงวอวอขับไปชุบได้ไหม
โคลาเออได้ เดี๋ยวเป็นเพชรสนามให้
มันเจ็บมากอ่ะน่ากลัว
เออไม่ต้องร้องไห้หรอกเดี๋ยวโลพี่ไปช่วยนะน้อง
เหมือนตี้มันตายแล้ว
ยังมาเหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวสโมกก่อนนะเว้ย ตรงกำแพงเลยอีกตัวหนึ่งเกาะสามอ่ะแม่งผมให้มันไปสี่เป็นไม่ตาย
โอเค
โคตรนักเลงอ่ะ
เจ็บแม่แล้วเสือกชิบหายเลยคุย
เลย แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวกูปั่นประสาทให้
เฮ้ยวางผมกำลังวิ่งขึ้นไป
เฮ้ยหลังมาเหรอเฮ้ยหลังมาอีกนะมีหลายตี้เพื่อน เฮ้ยตีใหม่เลยเต็มตี้ อุ้ยไอ้เหี้ยหมดตี้ไว้สัตว์โหดจังวะ ตีใหม่หมดตี้แล้วครับนั้นๆ ก็มาดีบอกเกมเมอร์ยังอยู่